เป็นโลกเปล่าไหมเป็นเปล่าไหม เห็นแบบไหนก็เป็นแบบนั้น จำไว้นะ มันไม่เปลี่ยนใช่ไหมบุญแก้วไม่เปลี่ยนครับจริงเหรอเปียกไม่แน่ครับ หมายความไง เด็กถ้าเราเห็นเนี่ยมันเปลี่ยนเพื่อไม่แน่วันนี้เราเห็นเป็นตัวลูกน้ำว่ายน้ำอยู่ในน้ำ เป็นตัวลูกน้ำอยู่ในน้ำพอรุ่งเช้าเป็นยุงลายบินมาทางอากาศแล้ว มันไม่ได้เป็นลูกน้ำแล้วมันเปลี่ยนเป็นยุงลายมาครอบลูกเราแล้ว วันนี้ตั้งกลมอยู่ในรังเป็นไก่ไก่แต่พอสักเจ็ดแปดวันต่อมาเป็นลูกไก่แล้วออกเดือยแล้วเอาไปชนกันโอ้กันได้แล้วจริงมันพูดถูกต้องเลยแปลก็วงในจริงกูว่าแล้ว องค์ชายลองเข้าไปถามดูเราให้เกียรติเขาเขาให้เกียรติเรา หมายความว่าไง เอา เราไปที่เขาเมืองแลบุญแก้วเขามีหินมีหญ้ามีต้นไม้ ไม่มีวิญญาณไม่มีชีวิตแต่เรายืนนั่งเขาเราว่าสวัสดี เขาจะตอบกลับว่าสวัสดี ถ้าเราว่าอุบาทเขาก็ตอบกลับว่าอุบาทมันน่าว่าสวัสดีแม่เป็นสัจธรรมเลยขึ้นหลาวขึ้นหลาว ตอนนี้เปียกรับเงินเดือนอยู่เท่าไหร่แล้วนี่ไม่ใช่จำได้แล้วเอาประเมินว่าสี่หมื่นก็แล้วกันสองหมื่นสองอยู่เดียวใจเลย อ่ะ ประเมินขึ้นสี่หมื่นแล้ว มึงจำได้เรื่องของลืมนี่น่ากลัวนักหน้าเลย รับสี่หมื่นไปก็แล้วกันตั้งแต่วันนี้องค์ชายครับ คราวกระหม่อมรับแบบนี้เป็นการทำให้เพื่อนร่วมงานไม่สบายใจ มันรับเจ็ดพันคราวกระหม่อมสี่หมื่น จะไม่รับเหรอ องค์ชายกับคราวกระหม่อมผู้ติดตามองค์ชายไม่อ่านเอาแล้วไม่อ่านเอาแล้วให้กูนี่ แล้วทำไมแบบถ้าเป็นคนที่ไม่รับ ในสิ่งที่มีพระสงฆ์พระองค์รับสั่งกระเท้าก็เป็นผู้รับใช้ดื้อนายเพื่อให้เป็นบารมีของพระองค์รับไหมรับครับแหมกูว่าไม่หองวะ นั้นจะจะลองไปเรียกว่าไงลองเรียกอาจารย์ลองเลยถ้าไม่ใช่ก็ไปเถอะ สวัสดีครับท่านอาจารย์ผมชื่อบรรสิงห์ครับเป็นโอรสของเสด็จพ่อแสงนรินทร์เสด็จแม่ศรีรัตนาจากนครเทพธานาวิชาความรู้ พระอาจารย์รับศิษย์หรือเปล่าหรือว่ามาทำสวนทำไร่หรือว่าพระอาจารย์เอ่อมาอยู่อาศัยเพื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับพระอาจารย์ ตะกี้ ตะกี้เอาเอาเอาข้าวไปจ้ะข้าวไปจ้ะ ข้าวไป นี่นี่นี่เธอเธอใจรื้อหน่อย อะไรนะป้าป้ามต้อว่าเธอนั้นใจรื้อตะกี้เอา อะไรอ่ะพอพอจื้อรื้อจัดนกกี้ รื้อจัดนกกี้ริจับผู้เล่นตาที่ราวิเจียนสักมาพอยีดินตับรอน อะไรอ่ะว่าแกบ้าได้ มาหนังลางไอ้ต้านไฟเป็นซี่เก้า ไอ้ตังล้วนเลยโคกว่ากูกาบน เดี๋ยวสาวก็มาตัดกก กากอ้อตัวตรงไอ้ อะไรอะไรอ่ะ ไหว้พระตาอ๋อ ไม่ต้องแต่แหละข้อลาภข้อพรแหละ ให้พี่น้องทุกคนได้โชคดีมีสุขปาคุมครองพยันอันตรายคิดไรให้ได้นั้นในสิ่งที่ปรารถนาแหละ สวัสดีแหละครับขอพรขอใจให้พี่น้องทุกๆคนแหละ รวยรวยรวย โย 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 โย
บอลแล้วอ่ะ
โอ้เขาให้เรารวยรวยรวยใช่โยพี่น้องรวยกันได้หมดทุกคนแหละใช่โย เราก็พรสักทิศนัวใครรวยก็ปรบมือรับรวยไป นี่มึงปรบโอ้ยลงเจ็ดพันแล้วบ่ร้อย
อ๋อแล้ว
พี่น้องรวยรวยกันทุกคนแน่บื้อบื้อกันสักทิศก็ให้พร ผมไม่เข้าใจที่ท่านอาจารย์พูดนี่หมายความไงเปียกองค์ชายอยู่ข้างล่างครับ สอนไทยผมครับเอง เปียกรู้เรื่องเหรอมาติดจานดาวเทียมนี่เปียก รู้เหรอเปียก ข้องทุกอย่างงั้นถ้าเรา ไม่พยายามดัดแปลงมึงแหละแต่คนที่เขาประสบความสำเร็จนั้นเขาต้องดัดแปลง ดัดแปลงเพื่อเอ้า มึงสังเกตแลตา หน่อไม้นี่ถ้าแกงตั้งหน่อจางก็ไม่กิน เขาต้องปอกออกกาบออกเสียก่อนต่อเขาแกง ปลามันก็ไม่ได้แกงตั้งลูก ก็เอาปอกเขาพอดมันออกแล้วทุบก็แล้วก็คูดคูดคูดแต่ก็ไม่แกงตั้งกากน้ำทีมันอยู่ปลาไหนเด้อ ข้องในอันข้องร้อย ข้องในข้องร้อยเปลือกมึงแลอ้อยแต่เคยเคี้ยวตั้งเปลือกอ่ะ อ่า ทำไมเปียกอ้อยเขาแควกเอ้า กันนี้คนกับกินอ้อยตั้งเปลือกโบเบ้ก็ต้องแควกย้อนออกข้างหน่อยมันโด เปียกจะรู้เรื่องลองแล้วครับเอาดิเอาดิเอาดิ สวีดัตอ่านจ้า มากูจัดทำไมโตตายห้องเรา แซง แซงดาวว่าเธอนี่ใครเจ้า ใครเจ้าโอ้ไม่จากหน้าลูกใบจากหน้ากันหลอกออกเลย ให้ใบจากมันบาง เดี๋ยวดิอย่าเพิ่งพูดดิเปียกก็รู้เรื่องไม่ใช่มันรู้ไร วันนี้คุยกับฝรั่งคุยกันอยู่ให้ไม่ใจรู้เรื่อง มันไม่ใจพูดกันรู้เรื่องถ้ามันเบ้อกันมันพูดมาเราก็ไม่รู้เราพูดไปก็ไม่รู้ต่างคนต่างไม่ได้ก็เบ้อกันแล้ว นี่ใจรื้อหน่อยไม่จากหน้า มั่งแต่ว่า ไอ้ตังล้วนไหลโคกไอ้ที่มันเต่าทับมัน ไอ้นั่นมันลอยเมียโน น้อยเมียโนมึง ภาษาอะไรเรียกรู้เรื่องเหรอ นี่เขาเรียกว่าภาษาหลังถอย ภาษาหลังถอยหมายความไงพูดกลับหลัง ไม่จากหน้าคือมาจากไหน ไหลคูคือลูกเคย อ๋อมันเป็นคำผวนอยู่นั่นเองนั่นแหละฉันฟังคุณคุณหูเออเออใช่สวีดัตอานจาอือ แซวลมที่เป็นเรื่องเจ้ามุก อืมชาติลาชาติลาใครเจ้าใครเจ้าแล้วนี่ที่มาราวิเชียนเจ้าลายซับมา ขอดิซับผมยีดินที่ได้มาเจออานจาพอก็ยีดินที่ได้เจอลิซก นี่ก็ก้าวเกียร์ปืนของเปียกไหนไปล่วงกัน ฮะ มึงตีว่าเอาอื่นแต่ว่าขึ้นลิฟต์ที่รถเอาก็ยังลงไม่ถูกเลยวะ ขึ้นไปแล้วแล้วมึงกดจันน้อยอยู่ กูเห็นว่าก็กดจันจ้องจันจ้ามจันจี้แล้วว่าเราอยู่อำเนื้อเผือนกดชุดเลย เนี่ยไปลงจันน้อยก็ตากผ้าอยู่เต็มไม้คนโยตรงนั้นลั่งคาแล้วเลย อย่างนี้ภาษาอะไรภาษาลั่งต้อย ลั่งต้อยเปลือไม่จากหน้าก็มาจากไหน แต่เจ๊แกมองมันจะไปล่วงไอ้ตังล้วนไอ้ตัวลั่งมึงไง เออบอกให้มันเข้าใจดิเท้าตั้มทำเท้าเออ เช้าก็ไม่ทัดสัตว์ก็ไม่เท้าที่เตือน กักห่อก็หักตรงง่ายตายโอ่งเออ เพื่อนกิดก้าแล้วก็ยังไม่รู้เลยกู อาทิตย์ดำลื้อไม่กระซ้อมไม่เป็นแหละแต่จังที่เอาเท่าได้เลย เข้าใจแล้วยังอ่ะก้าวประใจแหละตึ้งแกตั้มว่าอะไรโขกลูกเคยแต่ต้องเพียกว่าเปลือลอยเมียโน กูนี่ลูกเมียน้อยมือแหมม แต่ก็มึงพูดไม่เป็นเพื่อนพูดได้ก็เอาไปตา เอามาพูดให้รู้เรื่องดิ ก็ภาษายังเนี่ยพูดนะมันอยาก ต่างเดินยังไม่เดินไปบุกรอก สวีดัสสวัสดี อานจ้าอาจารย์ป้อมชื่อแปวกูนปูนแก้วมากับอ้ายจงองค์ใจ ปอกมาเรียบร้อยมาพบกับอาจารย์หรือเจ็ดนกกี้หรือจี้นกแคท หรือจี้เออหรือโอ้โหปลักปลัดบอกบอกไม่เหลือ เข้าใจแล้วจะไหมปูนแก้วพระเจ้าขา อาจารย์ตอนนี้เปิดรับศิษย์อยู่เหรอ ดีกี้แล้วแก้วลูกกูเกอเกอ ดีกี้เตอเกอมากาวันกันนี่กี้พอก็กินกินดีกี้ตอนก่อนรับครับ เอาภาษาอะไรอีกเนี่ยพอเราได้แลกกันเปลี่ยนจองให้แล้วเรา ตากาอีกี้เรียนเกียนผิดกิจจากาจากามากากากามากาเลยเคย องค์กงใจกายไม่ไกลลูกกูเรื่องเกื้องไอ้ไกลนี่กี้ปากกาตากาลูกกูไกลไกล บอกก็กงกงจะใกล้ด้วยกุ้ยและแกอะไรอีกเพียงภาษาอะไรอีกเนี่ย ภาษามีอยู่เป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเลยนี่ก็เรียกภาษาอะไรอีกเปียกรู้เรื่องเลยไอ้นี่ภาษาลูกไก่ภาษาอะไรนะภาษาลูกไก่ภาษาลูกไก่หมายความไง คือใจก่อไก่ข้างล่างให้เพื่อนควังแล้วงงกันโอ้ถ้าเดินเดินเกิน เดินนั้นเดินเกินนั่นใช่เกินถ้าเดินเพื่อนรู้ถ้าเดินเกินเพื่อนงงโอ้ถ้ามาล่ะมากา เดินมาเดินเกินมากาอ๋อ โอ้ถ้าเดินมานั่งเดินเกินมากานั่งกังอ่านั่นแหละโอ้แปลกจริงเลยสกวัตกติกีอากาจารย์การโอ้ ดีกีจริงจริง คุณกูตึงกึ่งรู้กูเรื่องกังเลยเกย แกแกเป็นเกณฑ์องกงใจกายดีกีแล้วแก้วได้ใกล้อยู่กูนิกีผมคงเป็นเกณฑ์สิทธินะกาจารย์การได้ใกล้เลยเกยเฮ้ เป็นบ้าอะไรกันมา แม้มีโจกจับจะความโตจะจริงต่อเยอะเลย แล้วจะไปโกรธใครอ่ะมันต้องศึกษาถ้าไม่นี่ก็เรอว่าเพื่อนก็จบเท่านั้นแหละ มึงจำไม่ได้ คนเรานี่มันต้องพัฒนาให้ทันต่อโลกที่มันเจริญแต่ป่าจ้าไรแล้ว ป่าจ้าลูกไก่ ตาปูนปูนกูนตาแก้วแก้วแก้ว แต่มันมันอยากเรื่องฝึกสิมันต้องทันต่อโลก สากาวัดกัดดีกีอากาจานคาน หรือคือตีกีนอกคอกแคทแคท แต่กูบิดจิตดื้อคือตายโห้งของเรา ความจริงคุณแก้วก็ไม่ได้เป็นคนโง่อะดินดีเหมือนกันนะแต่ไม่ขายได้ปลูกนี่ เปลี่ยนหลามึงบอกกูรู้เขา ปุจจาเนียงเตยนี้มันนันไปบ่อยบ่ชื่นบ่ชื่นนี่ตรออันนี้อันนี้แต่นะมาย่ำเตยตรีนอตปลอจี้เตียนนั้นบอกอ้าวภาษาอะไรอีกเปลี่ยนแล้วลาวเปลี่ยนจองแล้วลาว ปลิตินหน่อยปลิเตินจีนว่าตุ่มตุ้นตุ้นนี่เด็ดไตรแกเนี่ยนะบอกว่าชื่ออะไร ภาษาอะไรเนี่ยขวเปียกกระจบคนนี้ ภาษาอะไรเปียกเนี่ยยังฟังไม่ชัด กลือเต้นนี้ประเจิมประเจิมตรอยยีโตนมืดปริดนี่ไหนมานี่แมนตรือต้อยหล่อโลจะกระจอกแต้นนี้บโลกือเจินตีน่ะมอยฮ่าแต่เลยเจ็ด ภาษาอะไรอะเบียก ภาษาอะไรฉันฟังไม่เข้าใจเลยมันงงเลยภาษาอะไรเนี่ยหมายถึงอะไรอะไอ้นี่พ่อมก็ไม่ใช่รู้เรื่องอ๋อ ไม่รู้เรื่องเลยพูดได้ไงพูดมาก็พูดไปกันนี่ อาจารย์ครับผมขอจำนวนแล้วท่านเก่งภาษาจริงๆภาษาอะไรครับอันนี้ผมไม่เคยได้เรียนรู้ไม่เคยได้ฟังรากศัพท์มันหมายถึงอะไรอะ ไอ้นี่วัวกูก็ไม่ใช่รู้เอ้า ไม่รู้อาจารย์พูดทำไมอ่ะกูลอกไอ้ตัวล่างชุดคนเดียวนี่ แหมปรำเล่นโยกินกูมือเดียวดอกกระเจงแล้ว ให้เราหลบมือโยเครียดนี่มาตึงว่าครูบา โอ้อาจารย์เป็นครูสอนวิชาอะไร พอสอนวิชา อนุรักษ์ธรรมและก็ธรรมะและก็และก็ธรรมชาติ การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมธรรมชาติแล้วมันเป็นผลต่อบ้านเมืองไหมถ้าศึกษาแล้วพี่น้องจะอยู่ดีมีสุขไหม ก็คงใจ ถ้าที่เรียนวิชานี้ดีๆที่สุด ปัจจัยสี่ไม่วัดที่เป็นเครื่องนุ่งห่มที่ยูอาที่ยูอาอาใช่ใช่ลูก ถ้ารอดถึงก้าวปลางางาห้าน โอ้ถ้าอย่างนั้น พี่น้องยังมีปัจจัยสี่อย่างเพียงพอนั่นแน่ดีแล้วขอเป็นศิษย์พระอาจารย์นับแต่วันนี้ ผมขอสมัครเป็นศิษย์ อ๋อแล้วก็ฝากกายรื้อไว้กับองค์โยคี ต่อท่านผู้ที่มีความรู้ อาจารย์ ออกมาเติดมาอยู่ที่นี่ ออต่อแต่นี้เธอได้ศึกษา พอตอนนี้ปากพอตอนในเพียนหนุ่ยนาเธอได้เรียนวิชา กลับไปป่าราแล้วได้กล่องวัง กล่องวังกล่องวังกล่องวังนะหนุ่ยนากล่องวังร้อยกูแลมึงรับไปกล่องวังก็กักติงติงกลางกลางก็ อยากเรียนสิ่งใด ในดงป่องไพรพอจะสอนให้นี่หนุ่ยหนุ่ยนะพอจะสอนให้ แล้วเธอกลับไปกล่องวังปลาย ตอนปลายหลัง พ่อเป็นครูหนูเป็นศิษย์ ก็พอมีปิดพอมีบัง ฟังแลหนุ่ยฟังฟังไงเข้าใจ เข้าใจเข้าใจเข้าใจฟังไงเข้าใจร้อยกูแลเดี๋ยวฟังไงเข้าใจก็กักติงติงกลางกลางก็ โบราณก็ว่ากองตั้งหลายไม่ว่าพึงพิงกัน ต่อสิ่งสำคัญมันมีมาแต่ไหนแต่ไหน ในป่าในดงในปงในไพร นอไทยให้พิจารณาระนาระนาระนาพิจารณาร้อยกูแลมาพิจารณาก็กักติงติงกลางกลางก็ ต่อมาตะดูดูตะดู แผ่นดินมันจะดีก็เพราะมียาปอกอ๋อเลยครับเออ ดินไม่มียามันไม่ดี แผ่นดินจะดีเพราะมียาปอก ป่าไม้จะรกกับปลอดเสื้อมันยังเสื้อมีปลอป่ามันมาบังฟังเอาไว้เธอได้ศึกษาศึกษาศึกษารุยนานะเธอได้ศึกษาร้อยกูแหละเธอได้ศึกษาก็กักติงติงกลางกลางอาจารย์โอ้นางให้จับเลย องค์โยคี ก็คอยต้อนโอรสราชา เราจะข้อกังขาพระกุมาร เรากระผมบริการขึ้นให้ฟัง ก็บริการขึ้นให้ฟัง พระโอรส พันสิงห์ได้ศึกษาการอนุรักษ์ธรรมชาติสิ่งแวดล้อม เพื่อจะได้ สร้างปัจจัยสี่ให้มีเพียงพอต่อพี่น้องประชาชน พระโอรสคมสันศึกษาในธรรมะ เพื่อให้มนุษย์รู้จักพอในสิ่งที่มีกินมีใช้ สองประการนี้ จะต้อง เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ร่วมกันหรือจะเป็นแบบไหนอย่างไรพี่น้องติดตามมาในสาระของนิยาย สวรรค์บัญชาฟ้าบันดาลครับ โอกาสนี้กระผมจะนำท่านผู้ชมมาสู่ในตำบลบ้านชนแดนครับ วันนี้นายหนูนุ้ยและนายเท่งสองเพื่อนรัก นั่งสนทนาหารือกันถึงปัญหาชีวิต อะไรคือปัญหาชีวิตของบุคคลทั้งสอง ครับพี่น้องติดตามหาความเข้าใจครับ